วีรบุรุษไม่มีวันตายชาวสุรินทร์หลั่งน้ำตายืนโบกธงส่งสองทหารกล้าสมรภูมิเนินสามห้าศูนย์กลับบ้านสู่อ้อมกอดครอบครัวครั้งสุดท้ายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีส่งศพทหารกล้าคือจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสานักรบสมรภูมิเนินสามห้าศูนย์ณโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์โดยบรรยากาศภายในพิธีเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวทหารกล้าทั้งสองครอบครัวรวมทั้งมีประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ยืนเข้าแถวโบกธงชาติบริเวณถนนทางออกของโรงพยาบาลเพื่อร่วมส่งทหารกล้าทั้งสองนายกลับสู่ภูมิลำเนาเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยหนึ่งในประชาชนที่มาร่วมส่งร่างทหารกล้าถึงกับน้ำตาไหลกล่าวทั้งน้ำตาว่าเป็นความรู้สึกตื้นตันปนเศร้าที่ทหารกล้าทั้งสองนายปลีชีพในสนามและเป็นส่วนหนึ่งทำให้กำลังพลของไทยสามารถสถาปนาพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ได้ในฐานะประชาชนได้แต่ขอบคุณที่ปกป้องประเทศชาติปกป้องผืนแผ่นดินไทยมันจุกจนพูดไม่ออกสดุดีแด่นักรบผู้เสียสละเรื่องราวของวีรบุรุษทั้งสองนายเตือนใจเราเสมอว่าสันติภาพไม่เคยได้มาฟรีๆการเสียสละครั้งนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องอธิปไตยแต่ยังหลอมรวมหัวใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียวในความสามัคคีขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติในสัมปรายภพชื่อของท่านจะถูกจารึกไว้ในฐานะผู้ปิดทองหลังพระตลอดไปปัจจุบันกองทัพบกได้รับรายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่สองเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควายและพื้นที่เนินสามห้าศูนย์โดยกองทัพภาคที่สองรายงานว่าปัจจุบันฝ่ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่ในเบื้องต้นได้แล้วและอยู่ระหว่างการดำเนินการสถาปนาความมั่นคงอย่างต่อเนื่องขอสดุดีทหารกล้าวีรบุรุษของชาติไทยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ